หม่ามาเข้าใจปุยเมฆหม่ามาเข้าใจไม่เป็นไรลูกทำไมไปหมอกถึงไม่แบ่งวิตามินซีเจบอกหม่ามาก่อน
หนูยังไม่อนุญาต
ตอนเจ๊ขอเขาแบบไหน อ๋อขอวิตามินซีน้องแบบนั้น
หนูไม่แบ่งกินไม่พอหนูมีน้อย
จากคอมเมนต์ที่แล้วค่ะมีคนมาคอมเมนต์เยอะมากเลยว่าแบบเป็นพี่ต้องเสียสละให้น้องสำหรับบ้านปื้มอะค่ะปื้มไม่คิดว่าเป็นพี่ต้องเสียสละให้น้องปุยเมฆจริงไหมคะที่เป็นพี่ต้องเสียสละให้น้อง
ไม่จริงค่ะหนูยังไม่พร้อมหนูก็ไม่ให้
แล้วถ้าน้องยังไม่พร้อมล่ะคะ
หนูก็ไปเอาวันไหนก็ได้หนูไม่ต้องโกรธเขาเพราะหนูรักน้องแต่วันนี้หนูเอาวิตามินซีสีส้มไปแบ่งให้น้อง
น้องกินไหมคะที่หนูแบ่งแค่วิตามินซีเม็ดเดียวที่ปุยเมฆแบ่งอะมาม่าก็ภูมิใจมากเลยเพราะว่ามาม่ารู้ว่าปุยเมฆอยากกินแต่ปุยเมฆยังเสียสละอ่ะอุ้ยทำไมจิตใจดีจังเลยคะ
กิน น้องไม่แบ่งหนูก็แบ่ง
คือถ้าของของเขาแล้วเขาไม่สะดวกใจที่จะให้อ่ะบ้านเราก็จะไม่บังคับไม่กดดันว่าต้องแบ่งเธอต้องให้เพราะเขาห่างกันแค่ประมาณปีกว่าๆคือเขายังไม่เข้าใจหรอกค่ะว่าการเสียสละคืออะไรไม่อยากให้เขารู้สึกแย่ว่าแบบฉันเกิดก่อนใช่ไหมฉันเลยจะต้องเสียสละอยากให้เขารู้สึกว่าแบบมันก็เท่าเทียมรู้สึกว่าจากประสบการณ์ที่เจอแล้วก็เหมือนครอบครัวเพื่อนละกันค่ะที่เขาเป็นพี่คนโตรู้สึกว่าคนเป็นพี่น่าสงสารจังเลยอ่ะบางทีฉันซื้อของสิ่งนี้มายังไม่ได้เล่นเลยอ่ะแต่พ่อแม่บอกว่าแบ่งให้น้องเล่นหน่อยเราโตแล้วเราให้น้องเล่นก่อนเงี้ยพอเขารู้สึกว่าแบบพ่อแม่รักน้องมากกว่ารู้สึกได้ถึงความไม่แฟร์แต่แค่อยากจะบอกว่าเวลาเราให้อะไรเขาทั้งสองคนเท่าเทียมกันนะคะเขาจะรักกันมากขึ้นจริงๆอยากจะฝากถึงครอบครัวที่แบบมีลูกหลายคนค่ะว่าเราควรแคร์ความรู้สึกของลูกให้เท่ากันเพราะว่าเด็กทุกคนนะคะมีความรู้สึกและมีสิทธิ์ที่จะรู้สึกมีสิทธิ์ที่จะเสียใจเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นเราควรเลี้ยงดูลูกแบบที่ไม่ให้ใครคนใดคนหนึ่งเกิดบาดแผลในใจดีกว่าค่ะ